สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ ชั่วโมงนี้รายวิชาคณิตศาสตร์เจอกับครูพี่ไอซ์ค่ะ วันนี้นะคะคุณครูจะพาเด็กๆนะคะ มาวิเคราะห์โจทย์ การบวกการลบนะคะในชั้นป.1 นั่นเองค่ะ ให้เด็กๆนั่งกับที่นะคะ วันนี้คุณครูมีเพลงมาด้วยนะ โอเค มาเริ่มกันเลยนะคะ1 2 3ติงนิ่งนางตังนิ่งนิ่งชะเอิงเอิงเอยนางนิ่งนิ่งสักนิน แล้วมาเรียนคณิต เรียนคณิต เรียนให้ดีสมใจ อยากเป็นคนเก่ง คิดให้คล่อง คิดให้คล่องเป็นไง8 บวก 2ได้เท่าไหร่ ได้เท่าไหร่ ได้ 10ติงนิ่งนางตังนิ่งนิ่งอ่ะติงนิ่งนางตังนิ่งนิ่งชะเอิงเอิงเอิงนางนิ่งนิ่งสังนิน แล้วมาเรียนคณิต เรียนคณิต เรียนให้ดีสมใจ อยากเป็นคนเก่ง คิดให้คล่อง คิดให้คล่องเป็นไง7 บวก 2ได้เท่าไหร่ ได้เท่าไหร่ ได้ 5 ติ๊งนิ่งนางตังนิ่งนิ่งเย้ เก่งมากเลยค่ะ โอเค ต่อไปนะคะ ต่อไปเราไปเริ่มทำกิจกรรมในวันนี้กันเลยค่ะ ค่ะ กิจกรรมของเราในวันนี้นะคะ เด็กๆเห็นไหมคะว่าที่นี่คือที่ไหนคะเด็กๆ ที่นี่คือตลาดนั่นเองค่ะ ทำไมล่ะคะทำไมวันนี้คุณครูถึงเอาตลาดมา เพราะว่าในตลาดมีอะไรบ้างคะ ก็มีคนขายใช่ไหมคะ แล้วก็มีคนซื้อใช่ไหมคะ คนขายก็ขายไก่ขายผักขายผลไม้ใช่ไหมคะ กิจกรรมของเราในวันนี้นะคะ ก็เกี่ยวกับ การซื้อขายกันนะคะ ก็จะมี พ่อค้าแม่ค้าที่เป็นผู้ขายกับพวกเรานะคะที่เป็นคนซื้อใช่ไหมคะ กิจกรรมของคุณครูในวันนี้นะคะ ฟังให้ดีๆค่ะ วันนี้คุณครูนะคะ วันนี้นะคะคุณครูแบ่ง เด็กๆนะคะ ให้เป็น2กลุ่มนะคะ ก็คือกลุ่มของคนขายกับกลุ่มของคนซื้อนั่นเองค่ะ ทีนี้อันนี้ทำอะไร กลุ่มซื้อนะคะ คุณครูจะมีโจทย์มาให้นะคะว่าเด็กๆซื้ออะไรบ้างนะคะ แล้วก็จะให้วิเคราะห์โจทย์ที่คุณครูให้นะคะออกมา เด็กๆที่เป็นคนซื้อนะคะ ก็จะไปเลือกซื้อกับผู้ขายนะคะ ผู้ขายก็จะมีสินค้ามาขายนะคะ จะเป็นยังไง โอเค คนขายนะคะ คนขายวันนี้ขาย เอาอะไรมาขาย ขายกี่ตัว เอาอะไรมาขาย เอามากี่ตัว ขายไปกี่ตัว โอเค งั้นเริ่มกันเลยค่ะ
โห ตอนนี้เราต้องไปซื้ออะไรนะทุกคน เราต้องไปซื้อในโจทย์ของเราเขาให้อะไรมานะ ในโจทย์ของเราเขาให้ไปซื้อไก่นะ ในโจทย์เขาเราไปซื้อไก่ งั้นเราไปที่ตลาดเราไปซื้อไก่กันเถอะทุกคน
เอาเร็วเข้ามาค่ะ เร่เข้ามาค่ะ ไก่อวบๆจ้า ไก่อวบๆจ้า ราคาไม่แพงค่ะ เร่เข้ามานะคะ โห นั่นไง ทุกคน นั่นไง ร้านขายไก่ เราไปซื้อไก่ที่ร้านนั้นกันเถอะ ดูหน้าตา ดูไก่ตัวอวบๆแล้วก็ราคาถูกทั้งนั้นเลย แม่ค้าจ้า แม่ค้าจ้า เอาไก่ด้วยจ้า เชิญเลยค่ะ ไม่ทราบว่าลูกค้านะคะ รับไก่กี่ตัวคะ ค่ะ รับไก่3ตัวนะคะ แม่ค้า
คุณลูกค้ารับไก่3ตัวใช่ไหมคะ ได้ค่ะ เดี๋ยวคุณแม่ค้าจัดให้เลยนะคะ3ตัวนะคะ ได้ค่ะ เย้ เราได้ไก่มาแล้ว ขอบคุณคุณแม่ค้ามากๆเลยนะคะ แต่ เราเนี่ยซื้อไก่มา3ตัว แล้วเราก็มีอีก แล้วเราก็มีอยู่แล้ว2ตัวที่บ้าน สรุปแล้วเรามีไก่กี่ตัวนะ ต้องลองคิดดูแล้วล่ะ ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ คุณลูกค้ายินดีให้บริการเลยค่ะ แต่ไก่เรามีกี่ตัวนะตอนแรก เรามีไก่ ตอนแรกเราเอาไก่มา8ตัว แล้วเราขายไป3ตัว แล้วตอนนี้เราเหลือไก่อยู่กี่ตัวนะ ต้องลองคิดบนกระดานแล้วล่ะ ต้องให้คุณครูช่วยแล้วนะ
เราจะมาเริ่มกันที่ คนซื้อใช่ไหมคะ คนซื้อจะได้โจทย์ว่ายังไงคะ คนซื้อได้โจทย์ว่า ซื้อ ไก่จากผู้ขายมา3ตัว ซื้อไก่จากผู้ขายมา3ตัว แล้วเขามีอยู่แล้วกี่ตัวคะ มีอยู่แล้ว2ตัว รวมมีไก่ทั้งหมดกี่ตัว ทีนี้เราก็มาวิเคราะห์โจทย์ใช่ไหมคะ สิ่งที่โจทย์บอกคือโจทย์บอกอะไรมาบ้างคะ โจทย์บอก ซื้อไก่จากผู้ขายมา ซื้อไก่จากผู้ขายมา3ตัวและมีอยู่แล้ว2ตัวนี่คือสิ่งที่โจทย์บอกใช่ไหมคะ ถูกต้องค่ะ ต่อไปนะคะสิ่งที่โจทย์ถามคือ รวมมีไก่ทั้งหมดกี่ตัวนั่นเองค่ะแล้วเราสามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่าอย่างไรคะ ทำไมถึงเป็น3บวก2เพราะว่า เราซื้อมา3ตัวแล้วใช่ไหมคะและเรามีอยู่แล้ว2ตัวเขาถามว่ารวม การรวมทั้งหมดก็คือเป็นการบวกกัน เราก็เอาจากที่เราซื้อมาคือ3ตัวมาบวกกับ2ตัวที่เรามีอยู่ นั่นเองก็เราก็จะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า3บวก2เท่ากับเท่าไหร่นั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาดูคำตอบค่ะว่า3บวก2ได้เท่าไหร่ นะคะเราก็จะได้ว่ารวมมีไก่ทั้งหมด5ตัวนั่นเองค่ะ ดูสิทำถูกไหม กลุ่มซื้อทำถูกไหมคะ ถูกต้องค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาดูที่ผู้ขายนะคะว่าผู้ขายเนี่ยจะได้โจทย์เป็นยังไง โจทย์ของผู้ขายก็คือ ผู้ขายมีไก่อยู่8ตัว แล้วเขาบอกว่าขายไป3ตัวจะเหลือไก่อยู่กี่ตัวนั่นเอง ข้อนี้เราลองมาวิเคราะห์กันดูค่ะ สิ่งที่โจทย์บอก โจทย์บอกอะไรเราบ้างนะคะ หนึ่งก็คือ ผู้ขายมีไก่8ตัวแล้วขายไป3ตัวนี่คือสิ่งที่โจทย์บอกค่ะ สิ่งที่โจทย์ถามนะคะเด็กๆว่าคืออะไรก็คือ เขาถามว่า จะเหลือไก่อยู่กี่ตัวนั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่าอย่างไรคะเราก็มาดูก่อนว่า แล้วก็มาวิเคราะห์โจทย์เลยใช่ไหมคะผู้ขายมีไก่8ตัวผู้ขายมีไก่อยู่8ตัวขายไปแล้ว3ตัว จะเหลือคำว่าขายไปก็คือการลบนั่นเองค่ะ มันก็จะได้ว่า 8ลบ3เท่ากับเท่าไหร่นั่นเองค่ะก็จะรู้จำนวนว่าเราเหลือไก่อยู่กี่ตัวนั่นเองค่ะ ต่อไปจะเหลือไก่อยู่กี่ตัว8ลบ3เป็น 5นั่นเองค่ะโอ้โห เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ ต่อไปนะคะคุณครูจะให้เด็กๆนะคะฝึกทำแบบฝึกหัดนะคะเพื่อความเข้าใจมากขึ้นนะคะแล้วก็สามารถวิเคราะห์โจทย์ได้แม่นยำมากขึ้นนั่นเองค่ะ โจทย์ข้อแรกของคุณครูนะคะก็คือลุงสมใจนะคะเลี้ยงเป็ดอยู่11ตัวเลี้ยงไก่4ตัวนะคะลุงสมใจเลี้ยงเป็ดและไก่รวมกันทั้งหมดกี่ตัวนั่นเองค่ะ เด็กๆลองวิเคราะห์สิคะว่าสิ่งที่โจทย์บอกและสิ่งที่โจทย์ค่ะและสิ่งที่โจทย์ถามนะคะคืออะไรนะคะลองแยกออกมานะคะ เสร็จหรือยังคะ โอเค ไปข้อต่อไปค่ะ ข้อที่2ค่ะเพชรมีลูกบอลสีแดงอยู่ สีแดงและสีเขียวรวมกันเป็น15ลูก เพชรมีลูกบอลสีแดงและสีเขียวรวมกัน15ลูกเป็นสีแดง7ลูก เป็นสีแดง7ลูกเป็นสีเขียวกี่ลูก ทีนี้สิ่งที่โจทย์บอกโจทย์ให้อะไรเรามาคะ โจทย์ให้เพชรมีลูกบอลสีแดง และสีเขียวรวมกัน15ลูกและเป็น สีแดง7ลูกใช่ไหมคะ ถูกต้องค่ะนี่คือโจทย์ บอกเรานะคะต่อไปสิ่งที่โจทย์ถามหาคืออะไร คืออะไรคะเด็กๆ <coughs> เด็กหญิงโบคืออะไรคะ ก็คือเป็นสีเขียวกี่ลูกนั่นเองค่ะ ในข้อนี้เราต้องทำยังไงคะ เราต้องหาสีเขียวใช่ไหมเรารู้สีแดงแล้วใช่ไหมคะ เรารู้สีแดงและเรารู้ว่า2สีรวมกันมันคือ15เรารู้สีแดงแล้วเราต้องการรู้สีเขียวเพราะฉะนั้นเราต้องเอา ทั้งหมดมาลบกับ7ใช่ไหมข้อนี้ก็คือเป็นการลบนั่นเองแล้วเราจะเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ว่าอย่างไรคะ เราก็จะได้15ลบ7นั่นเองค่ะเก่งมากค่ะแล้วคำตอบของเราล่ะคะคำตอบของเราก็คือ เด็กหญิงส้ม ก็ตอบว่าเป็นสีเขียว 8 ลูกนั่นเองค่ะ โอ้โห เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูก็ เห็นนักเรียนนะคะ สนุกสนานนะคะ ได้ทำกิจกรรมนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ เราก็ได้เรียนรู้การวิเคราะห์โจทย์นะคะ สิ่งที่โจทย์บอก สิ่งที่โจทย์ถาม ถามหาอะไร แล้วเราจะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่าอย่างไรนะคะ ค่ะ วันนี้คุณครูนะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่อาทิตย์หน้านะคะ
เทคโนโลยี โอเค ใช่เลย ถ้าสมัยครู คอมพิวเตอร์